สวัสดีเช้าวันที่ 25 มิถุนายน 2567 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันและโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในค่ำคืนนี้กันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูโร 2024 ซึ่งวันนี้มีเกมของกลุ่มบีลงเล่นนัดที่ 3 กันไป 2 คู่ คู่แรกเป็นโครเอเชียเสมอกันกับอิตาลีไป 1-1 และแอลเบเนียแพ้ให้กับสเปนไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม B กันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นสเปนที่มี 9 คะแนน จากการชนะ 3 นัดรวด อันดับ 2 อิตาลีมี 4 คะแนน อันดับ 3 โครเอเชียมี 2 คะแนน และอันดับ 4 เป็นแอลเบเนียที่มีเพียง 1 คะแนน โดยในกลุ่มนี้เป็นทางสเปนและอิตาลีจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ส่วนโครเอเชียต้องมาลุ้นเข้ารอบอันดับ 3 ที่ดีที่สุด ซึ่งต้องลุ้นเกมคู่ระหว่างกลุ่ม C คืออังกฤษ พบกับสโลวีเนียและคู่ของกลุ่ม F ระหว่างสาธารณรัฐเช็กที่จะพบกับตุรกี ส่วนแอลเบเนียตกรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มเป็นที่แน่นอนแล้ว มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาอเมริกา ซึ่งเป็นเกมของกลุ่ม C ที่แข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงสายของวันที่ 24 ที่ผ่านมาครับ คู่แรกเป็นสหรัฐอเมริกาเอาชนะโบลิเวียไปได้ 2-0 และอุรุกวัยเอาชนะปานามาไปได้ 3-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนโคปาอเมริกากันครับ โดยในกลุ่ม C อันดับ 1 เป็นอุรุกวัยที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 สหรัฐอเมริกามี 3 คะแนน ส่วนอันดับ 3 และ 4 เป็นปานามา และโบลิเวียที่ยังไม่มีคะแนนทั้ง 2 ทีมครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบราซิลเซเรียอาซึ่งเป็นเกมที่แข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 24 ที่ผ่านมาครับ คู่แรกเป็นพาลเมรัส เอาชนะยูเวนตูเด้ไปได้ 3-1 บรากันติโนชนะวิกตอเรียบีเอไปได้ 2-1 และแอตเลติโกมิเนโรเสมอกันกับฟอร์ตาเลซาไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบราซิลเซเรียอากันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นฟลาเมงโกที่มี 24 คะแนน อันดับ 2 พาลเมรัส 23 คะแนน อันดับ 3 บาเฮีย 21 คะแนน อันดับ 4 โบตาโฟโก 20 คะแนน และอันดับ 5 เป็นแอตเลติโกพาราเนนเซ่ที่มี 19 คะแนนครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในค่ำคืนนี้กันครับ โดยโปรแกรมยูโร 2024 ก็มีเกมลงเล่นกันทั้งหมด 4 คู่ โดยคู่เวลา 23 นาฬิกาตรงจะเป็นเกมของกลุ่ม D ซึ่งจะเป็นฝรั่งเศส จะพบกับโปแลนด์ และเนเธอร์แลนด์จะพบกับออสเตรีย ส่วนเวลาตี 2ตรงจะเป็นเกมของกลุ่ม C ซึ่งจะเป็นอังกฤษจะพบกับสโลวีเนีย และเดนมาร์กจะพบกับทางเซอร์เบียครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลโคปาอเมริกา ซึ่งช่วงเช้าของวันนี้ก็มีเกมของกลุ่มดีลงแข่งขันกันอีก 2 คู่ โดยเวลาตี 5ตรงจะเป็นโคลัมเบียจะพบกับปารากวัย ส่วนเวลา 8 นาฬิกาตรงจะเป็นบราซิลจะพบกับคอสตาริกา ส่วนช่วงเช้าของวันที่ 26 จะเป็นเกมนัดที่ 2 ของกลุ่ม A ครับ ซึ่งเวลาตี 5ตรงเป็นเปรูจะพบกับแคนาดา และคู่เวลา 8 นาฬิกาตรงจะเป็นชิลีจะพบกับทางอาร์เจนตินาครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในคืนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ